Mari-P Channel
ทายซิว่านี่ลูกใครตอนที่สามสิบสองการพบกัน ด้านใด ผมกับหนูยุยที่จะมาชวนนีอาออกไปดินเนอร์แต่เจอสภาพเมียตอนนี้รับไม่ได้เลยเมียผมนอนหลับเลื้อยไปกับโซฟา
หม่าม้านั่งหลับก็ได้อะค่ะ
หนูยุยป๊าป๊าอยากจะรู้ว่าในท้องของหม่าม้ามีน้องหรือเปล่าผมหันไปคุยกับลูกที่ตอนนี้ทำหน้าจริงจัง
ป๊าป๊าเสกน้องเข้าท้องหม่าม้าแล้วเหรอ ป๊าป๊าทำยังไงอะ
คำถามจากลูกสาวทำให้ผมคิดหนักจะตอบลูกแบบไหนดีผมเลยต้องย่อตัวลงมาคุยกับหนูยุย เพราะว่าป๊าป๊ารักหม่าม้าและรักหนูยุยมากๆน้องเลยยอมมาเกิดในท้องหม่าม้าไง หนูยุยไปชวนหม่าม้าไปทานข้าวนอกบ้านกันดีไหมไปกินอาหารอร่อยๆดีไหมคะ คำชักชวนของผมทำให้หนูยุยรีบพยักหน้าแล้ววิ่งไปหาคนเป็นแม่ที่เออไปเข้าเง็กเซียนฮ่องเต้อยู่ณขนาดนี้ เรื่องนี้ให้หนูยุยจัดการไปก่อนก็แล้วกันผมเดินไปหาไอ้เคนเพื่อสั่งให้มันไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาหลายๆอันผมบังคับให้เมียตรวจให้ได้ในตอนเช้าที่เขาบอกว่าจะชัวร์ที่สุด ท่านใดจะเอาให้ชัวร์ไม่พาไปหาคุณพิงพิงแล้วครับ ไอ้เคนถามผมมันก็จริงให้พิงพิงตรวจก็ได้แต่ผมสงสารพิงพิงที่ท้องแล้วยังต้องมาช่วยผมอีกแค่ที่ตรวจครรภ์ก็คงจะพอแล้ว ช่วงนี้พิงพิงก็ท้องแพ้หนักด้วยฉันเลยไม่อยากไปทำให้เธอต้องเหนื่อยเพิ่มแค่ที่ตรวจครรภ์ก็ชัดแล้วเอามาหลายๆอันเอาไว้ตอนไปฝากครรภ์ค่อยไปตรวจที่โรงพยาบาลทีเดียว ท่านใดมั่นใจมากเลยเหรอครับว่าคุณนีอาเธอจะท้องน่ะ ไม่มั่นใจถึงได้อยากรู้นี่ไงคืนนี้ฉันจะพาเธอไปดินเนอร์ไม่รู้จะยอมหรือเปล่าจะให้สร้อยเธอมาสามชาติแล้วมันยังไม่มีโอกาสให้สักทีทำไมคู่ฉันกับเมียถึงไม่มีช่วงเวลาหวานๆกับเขาสักทีนะ ถ้าครั้งนี้เมียกูไม่ยอมไปอีกสงสัยจะต้องรอไปวันเกิดเมียเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามจะให้สร้อยเธอนะแต่มันไม่มีโอกาสเลยเธอกับผมเป็นคู่ที่โคตรจะไม่โรแมนติกเลย
ป๊าป๊า มาม่าบอกว่าไม่ไป ไปไม่ไหว
หนูยุยวิ่งมาบอกด้วยสีหน้าผิดหวังนี่ไงแบบนี้ไงเมียผมไม่ยอมออกไปกินข้าวนอกบ้านจริงๆด้วยผมเนี่ยแหละท้อใจชวนไปเองก็ไม่ไปให้ลูกไปชวนก็ไม่ไป ไม่เป็นไรค่ะ
มาม่าอยากไปกินอาหารเหม็นน่ะ หนูยุยไม่อยากไป หนูยุยไม่ชอบอาหารเหม็นของมาม่า จะอ้วก
ประโยคของลูกมันคือประโยคที่ผมต้องแปลอาหารเหม็นคืออะไรที่ผมคิดออกในหัวที่ผมไม่ชอบเลยส้มตำปูปลาร้า หนูยุยนี่ลูกผมขนานแท้เลย เออป๊าป๊าก็ไม่ชอบอาหารเหม็นของหม่าม้าค่ะ ไม่ชอบอย่างแรงด้วย
ได
เสียงเรียกจากคนที่เดินมาตามหาผมทำให้ผมต้องรีบหันไปมอง เสียงเรียกยาวแบบนี้ใจคอไม่ดีเลย เออว่าไง
ดาริงเขาอยากกินส้มตำปูปลาร้าแบบมากๆ
เอ้ย ประโยคชวนสยองมันทำให้ผมต้องจับมือหนูยุ้ยเอาไว้แน่น แม้เธอจะเรียกผมสวานหยดย้อย แต่ไอ้ส้มตำปูปลาร้าเนี่ยมันเกินใจของผมไปมากเลยนะ ไอ้เคนมันก็ช่างรักผมมาก ขอตัวไปซื้อของที่ผมสั่งทันที ไม่อยู่ช่วยผมเลยสักนิด ไอ้คนใจร้าย เนี่ยมันเหม็นนะ ผมพยายามพูดให้เมียเข้าใจ แต่เพียงแค่ผมพูดแววตาของเธอก็แปรเปลี่ยนไปทันที น้ำตาที่เอ่อล้นอยู่ในเบ้าตามันทำให้ผมตกใจอะอะไรอะแค่บอกว่ามันเหม็นแค่นี้ต้องร้องไห้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะฉันไม่เคยขออะไรเลยทำไมไดใจร้ายไดไม่รักฉัน รักไม่จริงไม่รักแล้ว
แล้วนีอาก็วิ่งปาดน้ำตาไปเลย ทิ้งความหงุนงงให้ผมกับหนูยุยเป็นอย่างมาก
ป้าป้า หมาม่าร้องไห้แล้วนะ
ผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกในเวลาที่ผมเอาแต่ใจแล้ว คนที่โดนผมเอาแต่ใจมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง ถ้าตรวจออกมาแล้วไม่ท้องละน่าดู พ่อจะกดย้อนหลังให้ไม่มีร้องขอชีวิตเลย ผมพาหนูยุยเดินไปหานีอาเพื่อจะง้อเธอ แต่เธอกลับร้องไห้ใหญ่โต นีอา ผมเรียกเธอที่กำลังปาดน้ำตา
ไม่ต้องมาพูดฉันไม่เคยขออะไรจากใดเลยทำไมแค่นี้ถึงทำให้เมียไม่ได้ฉันเป็นเมียใดนะ
เออ เธอยังคงร้องไห้ฟูมฟาย จนหนูยุ้ยต้องเดินเข้าไปปลอบ
อย่าร้องไห้เลยนะคะหมาม่า อาหารหมาม่า มันเหม็นน่ะน้องจะต้องไม่ชอบแน่ๆ
ประโยคของหนูยุ้ยทำให้นีอาหยุดชะงัก แล้วมองหน้าผม ก่อนที่จะมองค้อนใส่ผมเลยตตัวสิ ถ้าไม่ท้องจะพาไปกินก็ได้ แต่ถ้าท้องอาหารที่ไม่ดีก็ควรไม่เอาเข้าร่างกาย ผมพยายามจะพูดกับเมียให้นุ่มนวลที่สุด เพื่อให้เธอได้สงบใจลงสักที
และแล้ว
ด้วยความอยากกินส้มตำปูปลาร้าของเมียทำให้ตอนนี้เมียผมนั้นยอมเข้าไปอยู่ในห้องน้ำกับที่ตรวจครรภ์อีกห้าอัน เพื่อความชัวร์การเข้าไปนานนับชั่วโมงของเมียทำให้ผมหงุดหงิด นาน นานเกินไป ผมสบถออกมาด้วยความหงุดหงิดที่เมียเข้าไปในห้องน้ำนานเกินไป ไอ้ไดมึงจะมาพังประตูห้องน้ำแบบนี้ไม่ได้ ดีตะโกนบอกผมที่กำลังจะถีบประตูห้องน้ำเข้าไปดูข้างในว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมนีอาถึงได้เข้าไปนานแบบนี้
คุณปู่ขาหนูยุยจะมีน้องแล้วใช่ไหมคะ
หนูยุยปีนขึ้นมาบนตักของพ่อผมแล้วเงยหน้าถามคนเป็นปู่ที่ตอนนี้กำลังมองหน้าหลานสาวคนแรกของบ้านอย่างเอ็นดู ยุยจางของปู่อาจจะมีน้อง หนูยุยอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คุณปู่เลยถามเด็กน้อยบนตัก
น้องผู้หญิงหนูยุยแบ่งตุ๊กตาให้
แล้วถ้าน้องเป็นผู้ชายล่ะลูก คุณปู่เลยถามลูกสาวผมกลับ
หนูยุยไม่มีรถไม่มีของเล่นแบ่งให้อ่ะ
ลูกผมคิดแค่เรื่องแบ่งของเล่นกันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ผมเดินไปเคาะประตูเพื่อถามอาการของเมียที่ตอนนี้เงียบหายไปนานเหลือเกิน ปึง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  ทั้งเคาะทั้งเรียกแต่นีอาก็ยังเงียบ ไม่ขานตอบกลับผมเลย ผมเลยตะโกนบอกคนในห้องน้ำว่าผมจะพังประตูเข้าไป เธอถึงยอมเปิดประตูออกมาพร้อมกับน้ำตา เออร้องไห้ทำไมอ่ะ ไม่ท้องเหรอ ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้ ผมเดินเข้ามากอดปอบ
<laughs> ไม่ใช่ ฉันท้องอ่ะอยากกินส้มตำปูปลาร้า อดกินเลย อยากกินส้มตำอ่ะ
เอ้ย เนียยัดที่ตรวจครรภ์ใส่มือของผม ซึ่งทุกอันมันขึ้นสองขีดชัดเจน เอ่อ ท้องเหรอ แล้วเข้าไปทำไมตั้งนาน
ก็อันแรกมันก็สองขีดเลยเลยลองอีกสองอันถ้ามันยังสองขีดอยู่ก็เลยรอฉี่ใหม่อ่ะเผื่อมันจะขึ้นขีดเดียวแล้วได้กินส้มตำอ่ะ
เอ้ย มีที่ไหนท้องแล้วพยายามจะโกงที่ตรวจเพื่อกินส้มตำเนี่ย ให้มันได้แบบนี้สิเมียผม ผมได้แต่ยิ้มให้เธอ แม้เธอจะพยายามอย่างมากที่จะทำให้ตัวเองได้กินส้มตำก็ตาม เออ จะพาไปกินก็ได้
เออ จริงเหรอ รักใดที่สุดเลย
เนียกระโดดกอดผมตัวลอยด้วยความดีใจ เดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวรัก เดี๋ยวไม่รัก ผมจะเป็นไบโพล่า แต่ฉันต้องเป็นคนสั่งนะ ขอไปศึกษาก่อนว่าอะไรที่เธอควรกินไม่ควรกิน แล้วจะพาไป โอเคมะ ไม่ต้องร้องไห้แล้ว yes ในที่สุดเธอก็ท้องจริงๆ รักเธอจังเลย ผมไม่รู้จะแสดงความดีใจได้ตอนไหน ก็เธอดันเปิดประตูห้องน้ำออกมาด้วยน้ำตาเลย ดีใจในใจก็แล้วกัน ผมกอดคนตัวเล็กเอาไว้อยู่แบบนั้น เอ้ย ผมอยากดีใจมากกว่านี้ แต่ ตอนนี้สมควรไหม เมียผมจะหยุดร้องไห้สนิทแล้วหรือยัง แสดงว่าสาเหตุที่ทำให้อารมณ์เหวี่ยงกว่าปกติมากๆนั้น มันมาจากลูกของผมนั่นเอง
อยากกินน้ำของได้ได้ไหม
เสียงกระซิบเบาๆที่อกของผมมันทำให้ผมต้องกอดเธอแน่นขึ้น ช่วงนี้อยากกินอะไรแปลกๆเยอะเนอะ Daddy ผมขอฝากหนูยุยก่อนนะ ผมจะเข้าไปหาข้อมูลของที่เมียควรกินไม่ควรกินสักหน่อยอ๋อเตรียมตัวรับขวัญหลานได้เลย ผมส่งที่ตรวจครรภ์ให้ daddy สุดที่รักของผมดู ก่อนจะอุ้มนีอาเข้าห้องนอน เพื่อทำในสิ่งที่เธอต้องการเฮ้ยบอกเลยว่าช่วงนี้สบายตัว ด้านไล มีลาเส้นทางปลอดภัยมะ เฮ้ยลำใหญ่เจ้านาย ฉันต้องทำยังไงบ้างคะ จะกลัวขนาดนี้ยอมยอมเขาไปก็จบแล้วอะหนีหน้าเขาอีกนานไหมคะ มีล่าฉันเป็นเจ้านายแล้วฉันก็ไม่อยากเจอ เฮ้ย ฉันสยอง ฉันบล็อกไลน์ยายนั่นไปสิบอันแล้ว ฉันไม่ชอบผู้หญิงที่วิ่งตามเข้าใจมะ ผมพยายามจะหนีข้อความของหญิงสาวที่ทักมาคุยกับผมเหมือนเป็นพวกโรคจิต ตรึง ฉันชอบพี่ไรนะ เกมหนีสนุกไหมคะ เนี่ยส่งมาแบบเนี้ยสยองสัตว์ ผมเนี่ยพยายามจะหนีเยโรคจิตนี่ ผมไม่ได้กลัว แต่ผมไม่ชอบ ไม่รู้เมื่อไหร่ยายนี่จะถอดใจ ผมเดินถอยหลังไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งจนเธอล้มลงไปกับพื้นเลย เออโอ๊ย เสียงหวานของหญิงสาวที่ล้มลงไปกับพื้นทำให้ผมต้องรีบเข้าไปช่วยเธอ เออเป็นอะไรไหมครับ ผมประคองหญิงสาวสวยขึ้นมาจากพื้น <laughs> ไม่ค่ะ แต่ดูเหมือนเลือดจะออกนะ หญิงสาวสวยแบมือให้ผมดูแผลที่มือ ที่ตอนนี้มีแผลถลอกจนเลือดซิบๆ แต่เมื่อผมเงยหน้ามองเธอผมกลับคุ้นหน้าเธอยังบอกไม่ถูก หญิงสวยหน้าขมออกแนวลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อย มีความสวยแบบชวนมองจริงๆเลย เป็นแผลหมดเลย ผมขอโทษนะ ถ้าไม่รังเกียจผมขอเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษได้มา สวยแบบนี้จีบไว้ก็ไม่เสียหาย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ค่อยสะดวก เอาไว้เป็นคราวหน้านะคะ ยังไงก็ขอไลน์ติดต่อเอาไว้หน่อยนะ หญิงสาวยื่น คิว อาร์ Code มาให้ผมสแกน มีเหรอที่ผมจะยอมพลาด แต่ผมละสายตาจากเธอไม่ได้เลย ผมคุ้นหน้าเธอมาก แต่จำไม่ได้นะว่าเคยเจอกันที่ไหน ขอโทษนะครับ เราเคยเจอกันไหม ผมรู้สึกว่าเราเคยเจอกัน ไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณผ่านมาแน่นอน เพราะฉันยังซิง <laughs> ล้อเล่นนะคะ ชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงของคุณช่างเลื่องลือเหลือเกิน ฉันไปนะ ผู้หญิงคนนั้นเดินจากผมไปโดยทิ้งไว้แค่ไลน์ให้ผมดูต่างหน้าเท่านั้นเอง เอ้ย ยังซิงเหรอ ช่างเป็นการแนะนำตัวที่ชวนรู้จักจริงๆเลย ยังซิง <laughs> คิดได้ไง ผู้หญิงคนนี้ตัวแสบแน่นอน เออคุณ ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยอ่ะ ผมตะโกนตามหญิงสาวที่เธอไม่ได้เดินกลับมาหาผม แต่ชูโทรศัพท์บอกให้ผมรู้ ว่าเธอจะคุยกับผมผ่านไลน์ อีกด้าน ฮะ บล็อกดีนะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ หญิงสาวมองโทรศัพท์ที่ตอนนี้มีข้อความจากชายหนุ่มที่เธอเพิ่งจะเจอ ดังมาไม่ขาด เสียงตรึ้งของข้อความ ยังดังรัวไม่ยอมหยุด พี่ไลตอนนี้ฉันสวยแล้วนะ พี่หนีฉันไม่พ้นแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย พ่อว่าหนูถอดใจดีกว่านะ คนบ้านนั้นคบไม่ได้เลยนะลูก
สเตฟานบอกลูกสาวที่ยอมลงทุนเดินไปชนกับลูกชายคนเล็กของแก๊งเสือขาว ที่มีชื่อเสียงเรื่องลือเรื่องผู้หญิงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร พ่อคะ หนูยอมไปเรียนอังกฤษแล้วตั้งหลายปี ถึงตอนนี้พ่อจะต้องยอมหนูบ้างแล้วล่ะค่ะ <laughs> พี่ไลอาจจะเป็นผู้ชายที่ดูเลวๆแต่เขาก็เลวจริงๆนะคะ มามองผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยที่เคยได้จากชายหนุ่มเมื่อสมัยเด็ก โปรดติดตามตอนต่อไป ฮ่า ต่อไปจะเป็นเรื่องของเฮียไรและหนูมาแล้วนะคะ เฮ้ย คู่นี้น่าจะแสบกันน่าดู คงจะร้ายทันกัน แล้วแบบนี้ทั้งคู่จะลงเอยยังไง ตอนนี้เฮียไรยังหนีเขาอยู่เลย ส่วนตอนนี้ท่านใดก็ทำให้นีอาท้องสมใจแล้ว เฮ้ย แบบนี้จบ happy แน่นอน แต่ ใกล้จะจบแล้วนะคะ อย่าลืมฟังให้ถึงตอนจบด้วยล่ะ สุดท้ายนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ